ลูกบ้าลูกบ้าลูกบ้าเล็บหนังเห็นมันแข็งแค่ไฟแค่ไฟตรงนี้อ่อนโยน ไม่ได้ไม่ได้แค่ไฟตรงนี้ถ้าแข็งแล้วมันดับเลย ลงอยู่ข้างล่างเลยโอเค
โลราคามิกโลราคาโลราคา
เอาไปเลยดำมันไปไปเลยดำกันมัน
ราคาเยอะเสมอนะมิกราคาเยอะเสมอนะมิกเยอะเสมอนะ
ดำอยู่ในทีหนึ่งแล้วดำอยู่ในทีหนึ่งแล้ว อ่านี่ตัวดำแล้วมาจากตัวดำนะนี่เป็นดุกด้างนะดุกด้างนะ ตัวนี้นะครับชนะบอลมาหนึ่งวันนะครับจนเรื่อยๆนะแต่ว่าเหนียวนะคิดก็ว่า ตัวนี้คือดุกด้างซึ่งเริ่มส่วนนะครับไปเริ่มไส้นะของนายเทซากเลยนะครับ ชนะบอลมาหนึ่งวันนะจน จนเหนียวเหนียวนะจะมาจริงนะ เรื่อยๆเหนียวเหนียว ตัวแดงกันตัวข้างนักสมาชิกตัวแดงกันตัวข้างนักตัวดำมันเรื่อยๆเหนียวเหนียวไม่ขาดปะทะ ราคาชนล้านสามแสนสี่หมื่นนะครับล้านสามแสนสี่หมื่นนะ
ดำต่อเป็ดดำต่อเป็ดดำต่อเป็ด
ไป ต่อนะไปต่อไปต่อไปต่อ
เจ็ดต่อมิกเจ็ดต่อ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 
ไปต่อนะจะต่อราคาตัวดำนะตัวดำตัวดำตัวดำ
เจ็ดต่อดำต่อเจ็ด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 
ดำต่อนะดำต่อ เจ็ดต่อนะเจ็ดต่อ
ไอ้หนูใจเย็นราคาคนปกติไอ้หนูใจเย็น
เจ็ดต่อนะเจ็ดต่อ
เจ็ดต่อหกลงเจ็ดต่อลง
เจ็ดต่อลงเจ็ดต่อลง
เจ็ดต่อลงเจ็ดต่อลง
อะไรบังดักตีก็หมดอยู่ เจ็ดต่อลงนะเจ็ดต่อลง หกต่อเลย หกต่อนะหกต่อ
ไอ้คนที่เก่าไอ้กูนี่
หก เจ็ดต่อลงนะเจ็ดต่อลง
เจ็ดต่อหกลงเจ็ดต่อลงดำต่อเจ็ดลงดำต่อเจ็ดลง
เจ็ดต่อลง ดำต่อเจ็ดลง ดำต่อเจ็ดลงนะ
เจ็ดลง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 
เจ็ดลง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 
เจ็ดลงเจ็ดลงเจ็ดลง
เจ็ดลงเจ็ดลง
แปดต่อเจ็ดลงแปดต่อเจ็ดลงแปดต่อเจ็ดลง
ไปต่อเจ็ดลงไปต่อเจ็ดลงครับ ครับ คือบอกว่าผมด้วยนะ อ่าครับครับครับ ได้ครับได้ครับได้ครับ ครับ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  เอ็มเจ็ดหนึ่งตัว
เจ็ดถึงต่อเจ็ดลง
ครับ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 
แปดต่อเจ็ดลงแปดต่อเจ็ดลง
ครับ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 
ราคาในท่านตัวนี้ได้เสียที่แปดต่อเจ็ดลงแปดต่อเจ็ดลง
แปดตัวเจ็ดลงนะแปดตัวเจ็ดลง
ราคาอยู่ตัวดุกดังซิ่งเล่มส่วนครับดุกดังซิ่งเล่มส่วนตัวนำมันครับตัวบน
แปดตัวนะแปดตัวเออแปดมาปีเนาะ
ฮะ
แปดมา
แปดต่อแปดต่อ
แปดตัวนะแปดตัวแปดตัวเอ้ย ไอ้แดงยกไป
ยกไปเลย
ไอ้แดงยกไป ไอ้แดงยกไป
เจ็ดต่อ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 
เจ็ดตัวนะเจ็ดตัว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  เจ็ดตัวนะเจ็ดตัว
เจ็ดต่อเจ็ดต่อเจ็ดต่อ
ไอ้แดงเกียร์ ไอ้แดงเกียร์
อ่าแดงใช่ไหม
แดงใหญ่โตนะมันจะก็แดงเกียร์ แดงเกียร์แล้วเกียร์โยนเกียร์โยนเป้ไอ้แดงเกียร์แล้ว หกตัวนะหกตัวหกตัว
หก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 
หกตัวนะหกตัว
หกต่อนะหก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 
หกตัวนะหกตัว หกลงนะหกลงนกมีตัวลงนกมีตัวลง
หกต่อถึงโลหกต่อถึงโล
หกตัวหนึ่งลงหกตัวหนึ่งลง
ดำต่อหกอาถึงโลดำต่ออาถึงโล
น้ำโตกหนึ่งลงน้ำโตกหนึ่งลง
ดำต่ออาถึงโลดำต่ออาถึงโล
น้ำโตกหนึ่งลง
แดงต่อแดงต่อแดงต่อ
ไอ้แดงโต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 ทุกรัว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  ไอ้แดงโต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  แดงโตแดงโตแดงโตทุกรัวเลยทุกรัวเลยโอ้แดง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 ไอ้แดงพลักไอ้แดงพลัก
โอ้ยแดงมา แปดต่อแปดต่อ
แปดตัวนะเจ็ดตัวนะเจ็ดตัวนะ
เจ็ดต่อเจ็ดต่อ ดำต่อเจ็ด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 
น้ำต่อเจ็ดนะน้ำต่อเจ็ดไอ้แดงเกี้ย จนเป็นกลางไอ้แดงวันนี้
เจ็ดต่อเจ็ดต่อเจ็ดต่อดำต่อเจ็ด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 
เจ็ดตัวนะเจ็ดตัว
ดำต่อเจ็ดดำต่อเจ็ดดำต่อเจ็ด
น้ำต่อเจ็ดนะน้ำต่อเจ็ด
หกลงนะครับหกลง
เจ็ดตัวลงนะเจ็ดตัวลง
ดำต่อเจ็ดหกลงดำต่อเจ็ดลง ดำต่อเจ็ดหกลงดำต่อเจ็ดลง
น้ำต่อเจ็ดลง เจ็ดเจ็ดโตลูกลงนะลูกลงลูกลงไอ้แดงวิทยุนผักเลี้ยว ไอ้แดงวิทยุนผักเลี้ยว จะโตลงนะจะโตลง
เจ็ดโต๊ะลงเจ็ดโต๊ะลง
จะโตลงจะโตลง ครับ
หกถึงโต๊ะหกถึงโต๊ะหกถึงโต๊ะ
หกหนึ่งโตหกหนึ่งโต
หกถึงโต๊ะหกถึงโต๊ะหกถึงโต๊ะ
หกหนึ่งโตนะหกหนึ่งโตซี่มีภาพไหมซี่ ซี่ ซี่ มีภาพไหม ฮะ
เออเออเออหกต่อเร็วแล้วกันหกต่อลงหกต่อลง
หกต่อลงหกต่อลง มีไหม
หกต่อลง
หกต่อมีไหม หกต่อลงหกต่อลง เอา หกต่อลงหกต่อลง ครับ หกหกต่อลงหกต่อลง สามลงสามลง
หกต่อลงหกต่อลง
ห้าลงนะลง
ดำโตหกอารมณ์ดำหกอารมณ์ดำหกอารมณ์
ดำโตลงไอ้เด็กคม
แดงก็มาแล้วแดงขึ้นไป
ไอ้เด็กคม ไอ้นะไอ้เด็กยืดโยนแล้ว
ไปโยนนี่ต่อไปวิทย์ไว้ต่อ
วิดโยนอย่างเดียวไอ้เด็กนี่ ไอ้เด็กวิดโยน
หกลงนะครับหกลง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  เจ็ดต่อหกลงเจ็ดต่อลง
หกลงนะลง
ดีเราเปิดกลางเรากดปิดเนี่ยคนไม่ เดเลยจริงราคาอยู่จิบจี้จริงมั่วจัง
เจ็ดลงนะเจ็ดลง
ราคาไม่ได้ลงว่าแค่ห้าไม่ได้ตัวลงเจ็ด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 ลง เจ็ดลงเจ็ดลง เจ็ดมีต่อมีรองไปเจ็ดมีต่อมีรองเจ็ดมีต่อมีรองเลย
เจ็ดร่องนะเจ็ดร่อง เจ็ดร่องนะเจ็ดร่อง เจ็ดร่องนะเจ็ดร่อง
เจ็ดลงนะครับเจ็ดลงเจ็ดลง
เจ็ดร่องนะ แดงอย่างโตนะเฮ้ยดำอย่างโต
ดำตัวดำตัว เดี๋ยวพวกมีปลาตั้งอะไรอยู่
ผมเปิดหน้าที่ทำร่องเลยเปิดได้คนโตไม่โตแต่ว่า
เจ็ดร่องนะเจ็ดร่อง
เนี่ยมันคนโต ทำไม
เจ็ดร่องนะเจ็ดร่อง
ดังอย่างก็มา
ไอแดงฟ้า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 
เรื่อง
ไอแดงฟ้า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 
ดำน้ำหนักดีเนาะวัวชนเนาะ
น้ำหนักดีมาเนาะ อันนี้อยู่ทุ่งอ่ะ
รุ่งบาง
อ่า
แต่ว่าวันนี้มันหนาตัวก็ไอ้นู่นเล็กกว่าตัวดำนี่เนาะแต่ว่าเนาะ ไอ้ดำนู่นเล็กว่า อันนี้มันหน้ามันโมดดำไอ้นู่นมันบางมันก็
อยู่อันนี้อยู่ที่ร้านนะ
รวยมาเต็มนู่นลังมังเนาะเนาะเนาะ ราคาไหนแล้ว เจ็ดถึงรอง
เจ็ดครึ่งร่องนะเจ็ดครึ่งร่อง
แปดต่อนะแปดต่อ
แปดต่อเจ็ดครึ่งร่องนะ
แปดต่อเจ็ดถึงลงแปดต่อเจ็ดถึงลง
แปดต่อเจ็ดครึ่งร่อง
เอาเจ็ดเก้าตรงนู้นจุนเก้า
ราคาอยู่ดำราคาดำ
ไอแดงต่อไอ้ต่อแดงฟ้าแดงฟ้าแดงฟ้าเฮ้ยเฮ้ย
ผมแบบมันหลังครับ ตัวเนี่ยมันเดียวดำว่าเอ็กเอ็ก
ไอ้น้ำมันต่ำนะนะมาจากน้ำวัวชนตัวแดงสูงมัน
ดำก็ดี
เจ็ดครึ่งร่องนะเจ็ดครึ่งร่อง
เจ็ดถึงลงนะแปดต่อเจ็ดถึงลงแปดต่อเจ็ดถึงลง
แปดต่อเจ็ดครึ่งร่องนะ
เนี่ยเราพบกันนะเจ๊ทำไมชิกเลยว่าตัวดำเหนื่อยว่าตัวแดงนะแต่ว่ามาเจ๊กุ้งเลย
ชีวิตเป็นหนักนะแต่เจ็ดถึงได้
เจ็ดถึงแปดเจ็ดถึง
เหล่าวัน
แปดนาทีบ้านนะครับแปดนาทีบ้านนะครับ ตัวดำเนี่ย
มันเล็กนะ
เออตัวดำโอ๊กตัวว่าเจอ
เอาเป็นปกตินะ แรงกับหน้าดีกันนะวันนี้เนาะ
ราคาสูงไปทั้งราคาสูงไปทั้งไปทั้ง
ราคาเมื่อดำนะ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 
ราคามาติเกี้ยวติเกี้ยวเร็วนะวัวชนนะวัวชนนะ
เมื่อดำนะเมื่อดำ
เก้าต่อดำต่อเก้าไปลองดำต่อเก้าไปลอง
ดำต่อกาวแปดรองดำต่อกาวแปดรอง
ดำต่อเก้านะครับดำต่อเก้าไปลอง
ดำต่อกาวแปดรองดำต่อกาวแปดรอง
เปิดหน้าที่ตรงกลางเปิดตัว
ผมไปดูกันกับคนนี้ผมมองตรงเลยคนนี้ผมดูไม่ออก
เปิดหน้าที่ตรงกลางเปิดเวียดเราตรงกลางเราเปิดหน้าที่ตรงกลางมันพิจารณา
ผมแน่งตรงเลยเนี่ยผมดูไม่ออก
เจ๊ก็เลยเลย แปดโต
แปดต่อนะแปดต่อ
เก้า
เจ็ดดูด้วย
แปดต่อดำต่อแปดดำต่อแปด
แปดต่อนะแปดต่อแปดต่อ
ดำต่อแปดดำต่อแปด
แปดต่อนะแปดต่อ
เจ็ดต่อเจ็ดต่อเจ็ดต่อ
เจ็ดต่อนะเจ็ดต่อ
ดำต่อเจ็ดเลยดำต่อเจ็ดดำต่อเจ็ด หกต่อดำต่อ
หกต่อหกต่อหกต่อ
ดำต่อดำต่อ ห้าต่อห้าต่อ
ห้าต่อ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 
ห้าต่อ
ห้าต่อต่อ
เฮ้ยอะไรไม่ได้อะไรไม่ได้
เฮ้ยเร็ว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 เฮ้ยต่อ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 
ต่อต่อต่อ
ต่อต่อต่อ
ต่อ
ต่อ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 
ดำต่อสอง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 
สองต่อต่อต่อ
มือมาหน้าต่อมือมาหน้าต่อดำต่อมือมาหน้าดำต่อมือมาหน้า มือมาหน้าต่อมาเลย
เบิ้ลมาต่อมาลงเบิ้ลมาต่อมาลง
มือปนาต่อมือนาต่อ
มือปนาต่อปนาต่อมือปนาต่อปนาต่อ
ปันเลยต่อปันเลยต่อปันเลยต่อ
ปันเลยต่อนะปันเลยต่อปันเลยต่อ
ปันเลยต่อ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 
เอาไอ้แดงตึงรัวแล้ว ไอ้แดงตึงรัวแต่ดำเกิดตึง
ดำต่อไปเลยดำต่อเลยดำต่อเลยดำต่อเลย
ไอ้แดงจุกล้างไปนะแดงจุกล้างไป
ไอ้แดงนี่วันก่อนแบบนี้หยัดแม่งโอ้ยับ อันนี้เล่นเบ้เลยวะ
ปันเลยปันเลย
ปันเลยลงปันเลยลง
ปันเลยปันเลยมือหน้าต่อปันเลยมือหน้าต่อ
มือปนาต่อปันเลยลงนะ
มือปนาต่อมือปนาต่อปันเลยลงมือปนาต่อปันเลยลง
มือปนาต่อปันเลยลงนะ
มือปนาต่อมือปนาต่อปันเลยลงมือปนาต่อปันเลยลง ปันเลยลงปันเลยลงปันเลยลง
ปันเลยลงนะปันเลยลงปันเลยลง
มือปนาต่อนะมือปนาต่อเลยลง
มือปนาต่อปันเลยลงนะ
ปันเลยต่อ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 
ปันเลยต่อปันเลยต่อปันเลยต่อ ปันเลยต่อนะไอ้แดงอีบ้าไอ้แดงอีบ้า
ปันเลยต่อปันเลยต่อ
ปันเลยต่อนะปันเลยต่อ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  เอาจน
เอา จะปันตัว
เออ
ดุกดังซิ่งเล่มเพิ่มดุกดัง
ดุกดังซิ่งเล่มส่วนนะครับได้หมายเดียวนะ
มทรายเรื่องแหลมทรายมีตัวได้มาเดียวตัวได้มาเดียว
กี่นาทีอะมุก วันนี้ต่อไม่มวยนะตัวเร่งนะเริ่มต่อดี
เอาหม
ฮะ
นะ
ใช้เวลาสิบสี่นาทีครับใช้เวลาสิบสี่นาทีครับตอนนี้ได้มาเดียวได้เดียว รอยืนยันพ้นรอยืนยันพ้นยืนยันมุมครับ รอยืนยันพ้นยืนยันมุมนะครับ
ดุกด้างสิงห์แหลมสวนนะครับได้หมายเดียวนะ
ดังซึ่งเริ่มชวน เรื่อยเริ่มใจครับนายตีซาไก่นายตีแวนซาไก่ ได้มาเดียวได้มาเดียว
งอกเลย
แพ้ชนะเลยแพ้ชนะเลยแพ้ชนะเลย ดุกด้างสิงห์แหลมสวนนะครับไอเล่มไส้นะพวกนายเทซักเลยเป็นว่าชนะนะครับใช้เวลาสิบห้านาทีนะสิบห้านาที สิบห้านาทีนะครับ
มาเดียว สำหรับคนนี้มันชนะ ช่วยเล่นแบบตีซาไก่ โคต่อไปเป็นโคการนะครับเป็นโคที่เก้า ระหว่าง ชุด นายจุนโจนะการก่อสร้าง นายลึกเทียบ กับโคดุกดานเป็นอันดามัน แค่ย้อนกับนายบ้าวเจ้า เส้นช่องเราเจ้าเส้นช่องลุก
มวยตัวไปพี่ต้องหูลังตามหูลัง ดูแดงดูแดงเย่ว่ะสู้แดง